สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง นะ วันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกเดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram และ ไลน์ แอด อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าราศีเมษเดือนกันยายนเรื่องราวความรักของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เปิดดวงความรัก ราศีเมษค่ะ เอาละ Healing Family Issue และ Getting to know each other เอ ราศีเมษ มันค่อนข้างหนักออกไปทางการคอมโพรไมซ์ในความสัมพันธ์นะคะ คิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่าที่จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็น่าที่จะมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจได้ดีมากยิ่งขึ้น นะ คนโสดคุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวซะเยอะ enjoy กับชีวิตคุณมานานละ แต่ว่าหนนี้นะคะ Angel เตรียมมอบนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ศึกษาดูใจและก็ ตกหลุมรักนั่นเองจ้านะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวของคนในครอบครัวนะคะ เข้ามามีส่วนหรือว่ามีบทบาทในการวางแผนความรักหรือว่าวางแผนการอยู่ร่วมกันกับคู่ของคุณในอนาคตด้วยนะคะ เปิดดวงความรักราศีเมษค่ะ เอาล่ะ Energy หลัก ว่าด้วยเรื่องของการเริ่มต้นและ Energy ของการ Reunion ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะ โอเค การ move forward หรือว่าการก้าวไปข้างหน้า Queen of Swords Two of Swords เอาละค่ะ เริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นก่อน อย่างที่ผู้อ่านบอก energy หลักมันค่อนข้างชัดเจนว่ามันมีการ compromise เกิดขึ้น compromise ก็คือการกลับมามาประนีประนอม กลับมาเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ กลับมาหาทางลงนะ หาทางออกร่วมกันในความสัมพันธ์ ทีนี้ใครคนนั้นของคุณที่เป็นประเด็นด้วยเนี่ยผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะเรียกได้ว่าใช้ชีวิตอยู่กันแล้วนะคะ อาจจะเป็นครอบครัว อาจจะเป็นสามีภรรยากันแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่คุณทั้งคู่อยู่ไกลกัน คุณอาจจะมีสามีเป็นชาวต่างชาติก็ได้สำหรับบางท่านนะ แต่ทั้งคู่อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรใดเลยก็ตามนะ คุณคนนี้เขายังคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่ยังอยู่กับคุณ ช่วงเวลาที่ได้อยู่ร่วมกัน มันมีความสุข มันอบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวหรือแม้แต่ถ้าคุณไม่ได้ยังไม่ได้สร้างครอบครัวกันในเวลานี้ ยังไม่ได้แต่งงานกับคนคนนี้ แต่ energy ออกมาบอกว่าเขารู้สึกเสมอว่าคุณคือครอบครัวของเขา แต่คนคนนี้อาจจะมีความต่างจากคุณเยอะเลยนะคะ Emperor ออกมาบอกว่าความเป็นตัวตนของเขาว่าสูงนะคะ ยอมลงให้คุณค่อนข้างที่จะยากอยู่ในบางครั้ง หรือว่าอาจจะอายุมากกว่าคุณเยอะเลย หรืออาจจะสลับกัน ดังนั้นนะคะความรู้สึกของเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าการพูดคุยการปรับความเข้าใจหลังจากที่มีความปัญหาความไม่เข้าใจกันก็อาจจะต้องใช้เวลา แต่ที่สำคัญก็คือเขาไม่ไม่ปล่อยมือจากคุณนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยวางในความสัมพันธ์อะไรใดๆทั้งสิ้น ตัวคุณเองก็เฝ้ารอเวลาเหมาะสมค่ะในการที่จะเรียกได้ว่าทั้งคู่มีความพร้อมทางด้านอารมณ์ในการที่จะพูดคุยกัน แล้วก็ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า คุณคงจะไม่ take action อะไรแล้ว เพราะว่าคุณเองก็ได้ทำมาเยอะแล้ว คุณทำหน้าที่ของคุณอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ คุณดูแลดูแล take care เขาดีมากๆเลยทีเดียว ตรงนี้คุณมองเห็น แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าถ้าจะกลับมาตัวเขาจะต้องเป็นฝ่าย take action นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ มีการ take action เกิดขึ้น ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ ไม่คุณก็เขาอาจจะสลับกันมีเกณฑ์กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจค่ะ เพื่อที่จะนำพาความรักหรือว่าครอบครัวเนี้ยเดินข้างหน้าต่อไปได้เป็นอย่างดี คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ ถ้าในเวลานี้คุณทั้งคู่อยู่ไกลกัน เขาก็จะเดินทางมาอยู่กับคุณ ใช้ชีวิตกับคุณอีกครั้งหนึ่งแบบครอบครัวนะคะ เดินทางมาปรับความเข้าใจแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นในความสัมพันธ์ผู้อ่านมองไม่เห็นมือที่สามดังนั้นน่าที่จะเกิดจากปัญหาทางครอบครัวหรือคนรอบข้างซะส่วนใหญ่นะคะ ตัวคุณเองก็มีหน้าที่จะต้องเคลียร์ทางฝั่งคุณด้วย เขาก็ต้องเคลียร์ทางฝั่งเขาด้วย บทสรุปก็คือเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์การหาทางออกร่วมกันในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็คุณคงจะเด็ดขาดมากขึ้นในการกลับมาหนนี้นะคะ เขาจะต้องทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ เขาจะต้องปรับปรุงตัวได้ แล้วเขาจะต้องเห็นคุณเป็นที่หนึ่ง เพราะคุณเป็น Queen of Swords ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วผู้อ่านมองดูว่าคุณก็คงจะปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลานะคะ ในการที่จะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ในใจคุณเลยนะ คุณคิดอยู่สอง สองประเด็นเลย สองแง่มุม คุณกำลังคิดอยู่ดีไปต่อนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะต้องเตรียมอำลา เตรียมพอแค่นี้ แต่ getting to know ออกมาบอกว่ามันก็ยังคงนะคะ ไม่จบในความสัมพันธ์ ยังคงจะต้องกลับมานะคะ ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ เรียกได้ว่าก็เป็นข่าวดีถือเป็นข่าวดี แต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่าไม่ใช่นะคะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ใช่ของคุณ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ การ์ดออกมาตามนี้ผู้อ่านก็อ่านให้ตามนี้เลยนะ สำหรับคู่ที่เขาไปมีคนอื่นนะคะ มีใครใหม่แล้วนู่นนี่นู่นนี่ผู้อ่านบอกทุกครั้งเลย นั่นคือประเด็นคุณจบแล้วเรา move มาที่คนโสดเลยนะ คนโสดเมื่อไหร่จะเจอคนที่รู้ใจ มีคนเข้ามาคุยค่ะ และหนึ่งในนี้น่าจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าในอนาคตเขาอาจจะเป็นว่าที่สามีว่าที่ภรรยาในอนาคตก็ได้ Emperor นะ คุณอาจจะมีคนคุยค่อนข้างที่จะเยอะนับจากนี้นะคะ พบเจอกันผ่านทางการเดินทางได้ทางโซเชียลมีเดียได้นะคะ แบบครึ่งๆนะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลก็ได้ เพราะเป็น Emperor นะคะ เป็นชาวต่างชาติค่อนข้างสูงแหละ Energy มันชัด แต่ถ้าคุณบอกออกมาบอกว่าฉันชอบคนไทยค่ะ คุณก็ได้คนไทยไงคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นนักเรียนนอกทำงานดีลกับต่างชาตินะคะ หรือว่าเป็นคนที่เดินทางบ่อยนะ ไปต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะ ไปทางชาวต่างชาติ ไปทาง Western นะ ไปทางยุโรปซะส่วนใหญ่นะ คุณก็มีเกณฑ์ได้ดีลกับหนุ่มยุโรปนะ ส่วนคุณผู้ชายคุณก็คงจะได้ดีลกับสาวที่ทันสมัยนะ ออกสไตล์ Western ออกสไตล์ยุโรป การแต่งเนื้อแต่งตัว การพูดการจา ความมั่นใจจะเป็นในลักษณะนี้ ได้พบเจอผ่านทางการเดินทางค่อนข้างสูงค่ะ อาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนและได้พบเจอกันนะคะ ในร้านอาหารนะคะ ใน rooftop อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ มีเกณฑ์ได้เจอกันในสถานที่ที่มันค่อนข้างจะเรียกได้ว่า high class อยู่พอสมควรนะ เพราะ Emperor นะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้มีโอกาสสานสัมพันธ์จนถึงขั้นสร้างครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณมุ่งมั่น ก่อนหน้านี้ถ้ามันช้าหรือถ้ามันไม่สำเร็จ เอจี้ก็ออกมาบอกว่าให้เตรียมรับความสำเร็จได้เลยนะ ไม่ต้องโกรธโทษตัวเอง ให้คิดถึงแต่พลังงานที่ดี สิ่งที่คุณอยากที่จะให้เกิดขึ้นนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอ เอเนจี ฝั่งคุณ สี่ เดือนขึ้นไปบวกลบจะได้เจอนะคะ หรือบางท่านถ้ามีเริ่มเริ่มเข้ามาคุยก็อาจจะประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปมีเกณฑ์ได้ออกเดทกับเขาหรือเธอคนนี้ค่ะ เอาละมาต่อกันที่คนคุยสถานะไม่ชัดเจน เมื่อไหร่จะชัดเจน ผู้อ่านมองดูว่าคุณทั้งคู่อาจจะเพิ่งเริ่มเริ่มคุยนะ เขามีอะไรหลายหลายอย่างในตัวเขาที่คุณรู้สึกว่า อืมยังไม่มั่นใจว่าจะไปกันได้ไหมด้วยความเป็นตัวตนของเขานั่นแหละ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนตรงด้วยเป็นคนไม่หวานเลยคุณก็ลังเลว่าเขาชอบคุณไหมนู่นนี่แต่ว่าเดือนกันยายนเขาจะชัดเจนค่ะเขาจะขอคบขอเปิดใจพูดคุยขอซีเรียสในความสัมพันธ์มากขึ้นนะถ้ามันดีเขาจะพัฒนาไปจนถึงขั้นเป็นคู่รักได้นะเขาจะบอกคุณแบบนี้เลยตรงๆในเดือนกันยายนนี้แหละนะคะก็สามารถไปต่อได้นะแต่ถ้าคุณกังวลว่าคุณยังมี choice อยู่มีตัวเลือกก็เก็บ choice ไว้ได้เพราะคนคนนี้ถ้ายังตราบใดที่ยังไม่ได้ตกลงเป็นคู่รักนะคะก็คุณสามารถที่จะคุยนะคะหาทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองได้เหมือนว่าคุณชอบคนที่เอาอกเอาใจโรแมนติกแต่คนคนนี้ไม่มีไงนะมีอนาคตอยู่มีมองเห็นว่าเขาต้องการมองหาคนที่จะใช้ชีวิตคู่แต่คุณมีความรู้สึกว่าถ้ามันรู้สึกแห้งๆนะคะไม่มีความโรแมนติกไม่มี passion มันก็จะลำบากตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำให้คุณคิดก็ได้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีความมั่นคงเป็นสิ่งที่คุณเสียดายแหละความมั่นคงในหน้าที่การงานแต่ว่าในเรื่องความรู้สึกไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยอะไรประมาณนี้คุณก็เลยอาจจะลังเลใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นมีเกณฑ์การจะได้ออกเดทแน่ๆเพราะเขาจะเดินทางมาออกเดทนับจากนี้สี่เดือนขึ้นไปบวกลบนะคะไม่นานจากนี้แล้วนะถ้านานกว่านี้ก็ตัดออกได้เลยเพราะว่าคุณมีช้อยส์ให้เลือกนะคะ มีเกณฑ์ว่าเดือนกันยายนจะมี choice คุณจะตัดสินใจเลือกได้แล้วล่ะว่าคุณจะ commit หรือว่าจะเริ่มต้นพูดคุยกับใครที่ทำให้คุณรู้สึกดี มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ดีลกับหนึ่งคือชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วคนคนนี้ชาวธาตุน้ำแต่ถามว่าคนคนนี้จะชัดเจนไหมชัดนะ เดือนกันยาเขาจะขอคุยคือเขาไม่ได้เป็นลักษณะพูดหวานเลยนะเออ you are my love my girlfriend ไม่ค่ะ เขาจะขอพูดว่าเอ่อขอ serious นะ ขอเรียนรู้คุณให้มากยิ่งขึ้นนะ energy getting to know ชัดเลยว่าเขาต้องการเรียนรู้คุณให้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นใช้เวลาเรียนรู้ดูใจกันไปนะคะ ผ่านทางประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วคุณจะรู้ได้นะคะ ต่อให้คนนี้ชัดแต่ตอบโจทย์คุณไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกในเดือนกันยายนนี้ก็ไม่ต้องรีบนะคะเอาล่ะมาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้าง คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นผู้อ่านมองดูว่ามีเกณฑ์ว่าคู่ของคุณนะคะ อยากที่จะให้คุณเดินทางไปใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขาแล้วล่ะนะ แล้วต้องเป็นตัวคุณเท่านั้นด้วยเพราะอะไร เพราะ Emperor ไม่ยอมลงมานะคะ ทีนี้อยู่คุณก็ต้องอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือกนะ คุณก็อาจจะต้องจัดสรรเวลาเรื่องครอบครัว หรือว่าอาจจะต้องเตรียมความพร้อมถ้าคุณมีครอบครัวที่ต้องดูแล คุณอาจจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเดินทาง นับจากนี้ สี่ถึงหก เดือนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณเกิดขึ้นจากคู่ของคุณนี่แหละนะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์การได้เดินทางไปเรียนรู้กับเขาที่ต่างแดนอีก step หนึ่ง นะหรือถ้าเขาเป็นคนไทยด้วยกันคุณก็จะต้องเดินทางไปเรียนรู้กับเขาหรืออาจจะอยู่บ้านเขาเลยก็ได้อย่างเงี้ยเรียนรู้กันจริงๆจังๆนะคะแบบครอบครัวก่อนแต่งงานอาจจะเป็นลักษณะนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจหาทางลงแล้วก็เรียกได้ว่า หาตรงกลางให้มันเจอเพื่อให้คุณไม่อึดอัดและเขาก็รู้สึกดีด้วยในความสัมพันธ์จะต้องรู้สึกดีด้วยกันทั้งคู่เกณฑ์การตัดสินใจเดือนกันยายนอยู่ตรงนี้แล้วแหละว่าคุณพร้อมตรงนั้นนะเมื่อไหร่นะเขาคงจะไม่ได้เร่งคุณหรอกแต่เขาก็คงจะพูดมาแล้วล่ะว่าเอออยากที่จะอยู่ด้วยกันแล้วนะนะแต่ว่าเขาอยากที่ให้คุณไปอยู่กับเขามากกว่าไอ้ที่ฝั่งคุณต้องเปลี่ยนนี้สำคัญว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนไหมเท่านั้นเองเกณฑ์การแต่งงานน่าจะมีช่วงต้นปีหน้ามากกว่านะคะแต่ว่าก็อาจเห็นว่ามีเกณฑ์การจะได้อยู่ด้วยกันนะคะแบบครอบครัวเนี่ยอีก สี่ถึงหก เดือนนะคะก็เอาเป็นว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่นะคะแล้วก็หาทางออกให้ดีที่สุดอย่าปิดบังความรู้สึกถ้าคุณต้องการอะไรเพราะมันจะกลายเป็นปัญหาสะสมในภายภาคหน้าพูดกันซะให้เคลียร์ในวันต่อวันพูดกันด้วยความรักด้วยความเข้าใจนะคะราศีเมษพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ